ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิมายามครับมายามรอบแรกครับพี่น้องยามรอบแรกครับผม
อย่าหันไฟมามันบ่เห็น
ครับ รอติดตามด้วยพี่น้องเด้อว่ามันสิคือบ่คือ โอ้ เมียหลอน เมียหลอนครับผม
เป็นไง
เมียหลอนวะ
ผลงาน
เมียหลอนเนาะ
คือหล่อน
การหลอน
ปลาหรือแมงอีเตา
แม่งตะเตามีเด้พูด สงสัยสิเป็นปลาเข็งวะ
มันบ่นี่
ฝากซื้ออันนี้น้ำเนี่ย ครับผม นี่ครับพี่น้อง เรื่อยครับ ก็สิหลอนแน่จักหน่อย หลอนแน่จักหน่อยครับคือว่าปลาเข็งมันหลายพี่น้อง ปลาเข็งมันหลายครับ มากับหนองใต้ครับ น้องกันครับผม หมูคือบ่ เอาครับผมพี่น้องครับผม อันนี้ครับ สงสัยเป็นปลาเข็ง แม่นี่ลีครับปลาเข็งครับผมพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนขึ้นมาก่อน นี่ครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องนี่ครับ ปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็งเด้ปลาเข็ง ปลาเข็งกับตัวบ่ใหญ่ดอก พอได้ปุ่น แม่นน่ะ ปั๊บแม่งเจ็บบ่ได้ปั๊บ ปลาโบลงน้ำละ เอ้ยหาหัวมึง กูปวดด้าน มันดีแน่ครับ กูพลาดไปแล้วครับ ครับได้มาอยู่ครับนี่ครับนี่ถุงนี่ถุงวัว พี่น้องเห็นในถุงวัวครับ พี่น้องเห็นในถุงวัว โอ้ติดเลยติดดีครับมันหมูพูดเลยโอเคครับในถุงใส่
เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ติดด้านโพ
บาปตัวเนาะ
แม่น
มันบาปดิ
มาครับพี่น้องเรื่อยๆ โอ้ ตัวนี้ก็ร้อน ร้อนอีกแล้ว สายหลอนเนาะ โอ้ น้ำ ครับ บ้ บัวบะใส่บาทเลยนะ อันนี้ก็เคยครับ อันนี้ก็ร้อน ร้อนอีกแล้ว ขายหลอดเนาะ บัวบะบัวบะใส่บาทเลยนะ อันนี้ก็เคยครับ
เสยคือหยัง
เคยคือหมูเสียดม
หมาตดหมาตด มันเป็นเสือเสือเด้
เคยหมูเสียดมนี่ ดมหยังล่ะ ดมขี้ นี่ครับผม
เก็บบ่ เก็บบ่ เก็บก็การจากล่าคือถอยออกมา เหยียบตะปูเด้อพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เขียดอีโมเตียนลงนะ
เดี๋ยวหมูเทียนวันป่า อันนี้โมเมนโอ้ย มัสดาได้เปลี่ยนเมียครับพี่น้อง ถ้ารอบสองนี่
นากิซิก
บ่เนี่ย นะกี่
62ดาว
6 2ดอก นี่ครับพี่น้อง
ด้วย
ครับพันกันครับซึ่งสองข้างเด้อน้องสองข้างเนี่ยมึงดีๆ นี่ครับ
หมาบ่แดกแดกแต่หมาเด้อหลังนี่
ครับ
การใส่เงีย
การเสียของน้องกัน
เบ็ดขวามือวะ
โสดอยู่เด้อครับ
คือเจ็บเลยวะ
พี่น้อง น้องกันยังโสดอยู่ครับ นวพัฒน์
เจ็บกว่าการจากล่าคือถอยมาเลยเหยียบตะปูเลย
นี่ ลงไปครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ฟังพี่ก็มี
โอ้ใส่แนวไหนดอก
ดึง โอ้ก็ใส่คือจังเข้าใส่เบ็ดนี่ล่ะมันสิใส่จังได๋ ปานบ่กินสิว่านี่เนาะ นี่ครับผม
ยกไปใส่ในบัวลาฟาร์ม
โอ้เขาสิว่าเฮา นี่ครับผม ยุ่งสิเนาะ
บัวเบ็ดปัก
นี่ครับผม น้องกันนำประพัฒน์ เพ็งคำ
แค่ต่ำๆ
เดี๋ยวซ้ายครับผม
เดี๋ยวหาที่
โอ้อยู่ซ้ายก็มี
สามหลัง
ทางซ้ายมีหลายอยู่
นี่เนี่ย
เบ็ดเนาะ
นกสองดอก ไปเฮ็ดบ่
ไปบ่ล่ะ นี่ครับไปทางซ้ายครับตอนนี้ เนาะ ทั้งสองฝั่งเลยทุน ครับพี่น้องครับผม
มาเลยครับ
นี่ครับ กำลังใส่เหยื่อ
ใส่เหยื่อ
รอบแรกเลยครับนี่รอบแรกพี่น้องรอบแรกมายามรอบแรก ผลประกอบการกับพ่อท่อใดดอก ท่านได้ถือจักตัวอยู่
คือบ่ถือ
จัก
คนมาใส่บ่
สงสัยวะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับผม พี่น้อง น้องไส้หลาครับ น้องไส้หัก ทางสายน้ำมายามน้ำ
มายามคือมาใส่
มายามมันละ
ลงไปอีก
ไปครับพี่น้อง ฮะ บ่ นี่ก่อน เดี๋ยวใส่ครับผมพี่น้อง อยู่ตึงสองฝั่งเลยเด้อน้อง ครับ ฝั่งนี้ก็มี โอ้โห
บ่
บ่มีบ่อ่านเลยปะ นี่พี่น้องลอนลอนครับผม
เราต้องไปใส่ปูน เราบันคา ที่เด็ด
บ่มีไผพาไปเนาะ นี่ครับผม ใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อเบียดนะ ครับผม ครับ ยอดพี่น้อง สวยยาว
ครับครับเนี่ย นี่เลย
ห่วย หึ
มันมา
เสียงเขียดบ่ บ่ตามแน่เนาะ บักอากนะ คือหล่อนดีแท้วะ
ประมาณเนาะ
เนาะคือสิแม่นอยู่ มันลองมาใส่มึงซื้อ เห็นน้ำมันไหล
มันอยู่เทิง ป่ามันขึ้นเทิง น้ำน้อยๆ ป่ามันมาอยู่น้ำน้อยๆ
ที่เดียนเดียวบ่ ครับพี่น้อง เนี่ยครับผม
ไปอย่างเดียว ไปหาไต่
เนี่ยหล่อน
เดี๋ยวพาไปไต่เห็ด
เออ
จะเข้า
ไปอยู่แล้วละ
เบิ่งสุดไต่เห็ดดิ ที่
สุดแต่เห็นครับบุรีรัมย์นะฮะ ชอบบุรีรัมย์ครับคนบุรีรัมย์ชอบ
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ เด้อบุรีรัมย์ครับเสียบุรีรัมย์ครับผม เลี้ยวขวาครับผม มีหลังเดียวอยู่นี่
นี่บ่
ตรงไปจังสิมีอยู่นี่หลังหนึ่ง นี่ครับผม เนี่ยก็ใกล้สิหมดแล้ว
บ่เบิดดอก บางลั่นใช่ได้บ่บางลั่น
ครับ บางร้านบ่ทันไปยามอยู่
อยู่ไส
3 มื้อแล้ว
ใช่ไป
กลับไปยามเด้เฮา
อยู่ไส
อยู่สร้าง ลุงยนต์ไหม
โอ้เขียนผู้ยามยามมื้อเช้า
มันใส่หลายมื้อเนาะ
เจ้าไปฟักใส่หินโคนเนาะ
โอ้ไปฟักฮอดดินโพนพุ่นเลี้ยวพี่น้องพี่ ทางพี่ อยู่สองฝั่งคือกัน ครับผม
เจ้าไปตักใส่ดินทรายเนาะ
คือบ่ นี่แม่ อีหยังวะมื้อนี้คือบ่หมานวะ
ฝนมันตกดิ
สงสัยจะใช่ นี่ครับผม หลังจากใส่เบ็ดเสร็จสิพาไปไต่เห็ดอีกครับ
ไต่เห็ดบ่มัน
ไต่เห็ดประมาณ
พาไปไต่หนู
ไปไต่หนูใส่น้อ
หนูน้ำพี่ ไต่หนูบ่ได้ไปไต่อีหนูต่อ
เสียงหยังวะ
พี่บ่
บุบะบุบะ
บ่บ่ายเถอะ
บุบะบ่
จำบะจำบะ
จำบะจำบะฟัง ทางนี้ก็มีคือกันครับผม
จำบะมีงู
นี่ครับพี่น้อง
นี่เนี่ยมันต้องฟักใส่ดินโพนนี่สิ
เอ้ยไปฟักใส่หัวเพิ่น นี่ครับ โอ้ย
โอ้ดุกอะ
ฮะ อิหยัง
ดุก
เฮ้ย
ตลาด
คำ มึงครับพี่น้องโอ้ หญ้ามันหลายรอบแรกก็ธรรมดาแล้วครับผม
ธรรมดานี่บ่ใส่ไข่เด้อเนาะ
แม่นบ่ใส่ไข่
ใส่หยัง
ฮะ วายใส่ซอสหลายๆตัวเนาะมันเข้มๆเขาจังสิบ่ซื้อ
ใส่น้ำตาล
เฮีย
มัน
เอาคือเป็นจังซั่น
เนาะ
หมื่น บ่แสดงว่าบ่ฮอดแสนเด้เนาะ ครับผมนี่ครับ สวยๆ สวย สวยครับพี่น้อง สวยครับ ตามมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ครับผม โอ้ย
โอ้ย
บ่ถือจักดัง พี่น้อง
สัตว์บ่มันเด้อเนาะ
สัตว์บ่มัน นี่ครับ ผลประกอบการได้ตัวน้อยๆสงสัยวะ
เป็นน้ำข้นใส่เงี้ยวบ่ แต่งตัวเท่โพดบ่
แต่งตัวเท่โพด บ่ใส่เด้อบ่ใส่ นี่ครับผม มึงเอาเงี้ยหรอเอ้า
เอ้า ปลาดุกตัวนี้
ฮะ
ดุกว่ะ
เฮ้ยปวดดีๆดิ ใช่หรือเปล่า ครับผมปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกน้อย ครับผมบ่ใหญ่บ่ใหญ่ตัวบ่ใหญ่
นี่มัน
ปลดอันนี้ออกแม่ ดึงยาออก ไม่ดึงแห้งหรือมันหลุดเด้อ
นี่ก็หลุด
นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกน้อยครับพี่น้องปลาดุกน้อย จับหัวแล้วครับผมจับหัวแล้วครับอ๋อมันเด่นมันเด่นมันเด่น
มันติดหยัง
นี่ครับพี่น้อง ครับตัวใหญ่ดอก
มันใหญ่แล้วปลาดุกหน่อย
ปลาดุกหน่อยเนาะนี่ครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ผลประกอบการครับผม ปลาดุกน้อยครับพี่น้อง
หากแตก สับได้แซ่ได้ตัวนี้
ปลาดุก ตัวมันใหญ่ดอกพี่น้อง ก็ใส่ มาใส่มึง ว่ามันสิคือบ่ซั่นเดะ มาลองมึงอะฝนมันตก พอฝนเซาตกก็เลยมานะครับมาใส่นี่ครับพี่น้อง
ตอดเกาะ
นี่ครับ ครับผมนี่ครับผม
มา เปิดตี้
เปิด ฝาซี่ก่อน เปิดก่อนครับ
ปลาอีหยังวะ ตัวน้อยๆก็มาเนาะ
<laughs>
หาขัวมึงเอ้ย
ครับผมใส่ยาไว้ครับ น้อง เห็นน้ำมันหลายผมก็เลยมาใส่นะพี่น้องครับลองมาใส่เบิ่ง ว่ามันสิคือบ่ครับนี่ ใส่เหยื่อต่อครับหม้องเก่านี่ละ หม้องเก่า
มองเลย
นี่ละหม้องเก่าหัวสักเด้อ ครับผมพี่น้อง
ไปเบิ่งก่อน
<laughs> เรื่อยๆครับพี่น้อง ยามรอบแรกมันบ่ทันดึกนะพี่น้องมันก็เลยแบบ <coughs> นะครับผม ที่เดิมครับผมที่เดิมครับผม มีดครับผม
ไหวยุ่งขาด
นะครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ มีหยวดจิ
บ่ พูนไป
นี่สิ
ตลาด
โอ้หา นะครับ
มาสิ ปลาดุกโลละ60
นะครับพี่น้อง หนองน้ำวพัด เพ็งคำครับผม เราสวดด้วยครับเราสวดอยู่
สวดไม่จริงอีกนะเนาะ
ครับพี่น้องไปครับ
น้องก็ต้องแล้ว
เรื่อยๆครับผม หล่อนอีกเนี่ย หล่อนนี่แหละครับพี่น้อง แสดงว่าปลาเข็งหลายครับพี่น้องปลาเข็งคือสิหลายครับ <laughs> อยู่ตรงนี้
อยู่เลย
มันตอดเงียแล้วมันก็ นี่ครับผม
ตอดปวดก็ต่อให้นี่
มือต่อคือต่อใช่
มันหมด
<laughs>
ใบกระท่อมมันมาปลูกได้
โอ้ยเตรียมทุ่งครับ พี่น้องใส่เงียอีก เงียมันหลอนหลายพวกครับพี่น้องเงียหลอน
หลอนหลาย
หลอนเก็บสู้หลังครับพี่น้องปลาเข็งคือสิหลายครับผมว่าปลาเข็งคือสิหลายครับ แต่มาใส่ตอน วังเว้นน่ะโอ้ ยามกลับนี่
บ่ได้จัก
เปลี่ยนเงีย เก็บสู้หลังครับผมพี่น้อง ครับ
ยามกลับนี่บ่ได้จักตัว
ได้3ตัวปลาเข็งนี่ตัวปลาเข็ง ครับผมพี่น้อง ไปสิใส่ นั่นน่ะนี่คือหล่อนครับผมพี่น้อง เงียหล่อนบุษนาเปลี่ยนเงีย อันนี้ก็หล่อนนี่กันครับพี่น้อง หลังนี้ก็หล่อน หล่อนด้วยกันครับผม
ไม่
เป็นยังไง
ห่วย ตัวหัวเลย
มันลอยกล้องเนาะ ซ่อมบ่ติดครับผมพี่น้อง กินหยังอ่ะ กินหญ้าบ่ ติดหญ้าครับผมติดหญ้า ใจเย็นๆครับผม นี่แหละ บ่มีบักอากเลยครับตอนนี้บ่ทันได้มีบักอาก
นี่
อยู่สิ
วัด
อยู่วัดว่าซั่นว่า น้องว่าอยู่วัด
บัดดับ
ครับ พี่น้อง แจ๋วครับผมแจ๋วครับใส่แล้วครับใส่แล้วใส่แล้ว
ลุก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 
ดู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 ว่าซั่นว่าแล้วว่า
เกือบติดลม
เกือบติดลม ตายครับผมพี่น้องต่อไปครับผม
ต่อไปเถอะ
หัวซ้ายคือกันครับ
หัวใส่สาลี บุหลอน
หล่อนบ่นี่
ที่เหลือติ
อันนี้หล่อนครับพี่น้องหล่อน หล่อนแกนหล่อนเลยครับ แกนหล่อนนะฮะพี่น้อง
แกนหล่อนนะครับพวกมันใหม่นะครับเป็นเงี้ยนะ
มาเล่ม
สวยๆนะ
สวยๆนะฮะ นี่ครับพี่น้อง หาเล่มนะฮะ อู้บ่มีบักอากเด้อว่าเนาะ หัวจักบังนี่
พูดแล้ว
ดึกๆบ่
ตลาด
โอ้หากแตก เห็นเงียบ่มีเงียบ่
เอ้ามันหยังนี่
ขี่กระเดียน
ว่ามันละง่ำดิ
<laughs> หากแตกครับ ครับผม เดี๋ยวเลยครับผมนี่ โอ้เราสิกินครับว่าหันเลียลิ้นรวบรวดว่าหัน <laughs> ห้าค่ำ ครับผมนี่เสียบเงียนะครับผมเอาลงของเก่า ไปเรื่อยๆครับผม เอาครับพี่น้องครับ ยุดๆครับยุดๆครับ ยุดเนียงวะ
นี่แหละนี่ยุด
โอ้ ปลาเข็งหน่อย
อุ้ยปลาอะไรวะ
ฮะ
ปลาอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยแหละ
ปลาเข็งน้อย นี่ครับพี่น้องปลาเข็ง
เขาไม่เรียกว่าปลาเข็ง
เขาเรียกว่าอะไร
ปลาด็อกเตอร์
ปลาด็อกเตอร์ ทำไมเขาเรียกว่าปลาด็อกเตอร์
ก็ปลาหมอไง
โอ้ปลาหมอปลาด็อกเตอร์ครับพี่น้องครับ
5 ขวบ
คิดว่าท่านครับผม ครับได้มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้แค่รอบแรกนะครับนี่ยามแค่รอบแรก ยามแค่รอบแรกครับพี่น้อง ท่านเน็ตหอด2 ทุ่มอยู่หอดยังว่า2 ทุ่ม ยังไม่ทันได้หอดเด้เนาะ บักไงมันคือสิที่หลังครับบักไง ระวังหมดเด้อทุน
บ่ย้านดอก
มันสิกัดเด้ โอ้ลากเขาฟังครับพี่น้องลากเขาฟัง
ฟังเลย
ฟังให้หน้าครับ
ฟังเล่า
<laughs> ให้หน้าว่าสั้น
หักแตก
หากแตกเลยพี่น้องเด้อ
ไปทุกคน
เดี๋ยวครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกผู้ทุกคนนะครับนะ
นี่ <laughs>
อยู่กับทีมงานเลี้ยงล้านนะครับ
ครับผมอ้อยออกครับ ครับผมไปติดตามต่อ
น้องแจงนะครับน้องแจง
เลย น้องจังนะครับผม ยังอ่ะ ฮึ
เนี่ย
ดังบัวเลย ยางแห้งโพดตื่นเนาะว่าเสียงป่าพี่น้อง
เสียงหยัง
เสียงเกิบ
เสียงอยู่ใส่เสียง
เสียงอยู่ใส่เสียง ขอเสียงนะครับขอเสียงนะครับ
หากแตก
โอ้ เดี๋ยวเราสิหาหมูมาพ่อหาเห็ดเนาะ
น้ำไหลตัวนี้
น้ำไหล ไฟมา น้ำไม่มา ปลาไม่ไหล พี่น้อง อิหยังอ่ะ เบ็ดเกาะบ่
อย่างเนาะ บ่
บ้า
ความมันจะ
ครับผม
มันบ่ได้ไปเตะบอลเนาะ
เอาคือว่าไปเตะ
ฝนตก
ฝนตก นี่ครับอันน้องกันนี่เรามักเตะบอลครับออกกำลังกาย
คน
เรามักออกกำลังกาย
เตะฮอดคน
ไปหอดคนมาสั่นว่า ห้าเล่ม ครับพี่น้องโอ้ บ่หมานพี่น้องบ่หมาน
โอ้ไปเตะบอล
ฮะ
โอ้ไปเตะบอล
โอ้
เปลี่ยนความเปลี่ยน
หาเกือบบ่ทันได้
ออกกำลังกายนะครับวันนี้
ออกกำลังกาย
เรามาซิทอัพ
ครับ หัวซ้ายมีเหมือนครับพี่น้อง หัวซ้ายก็มีครับผม
ซ้าย
นี่
ได้เบ็ด
นี่ไงเบ็ด
เบ็ดเด็กหลัง
50 50 ยังบ่ได้ฮอดนั่นดอกพี่น้อง เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งครับผม สบายดีหรือเปล่า ฮะ
เอาไว้
ฮะ เอาไว้ หำดำ ไปข้างหน้า เอาพี่น้องครับ ยุ่นๆ ครับพี่น้อง
นี่ปลาหยัง
ผมสงสัยสิเป็นปลาเข็งครับพี่น้อง เบิ่งทรงแล้ว อีหลีครับพี่น้องครับผม ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็ง
เปิด เปิด เอามันครับ
ครับ
ผู้ใดเฮ็ดปลาเหี่ยว
เด้
เจ้า
ปลาเหี่ยว ฮาริม
เจ้าน่ะจับบ่
<laughs> ฮาริมเอ้ย จักเป็นเวรแม่นกรรมอีหยัง
จะลอง
ฮะ
ว่า
กูไปว่า เหมือนแล้วน้อง เลี้ยวขวาครับ กลับคืนครับ เหมือนแล้ว มึงงามอีหยังอะ เพี้ยแม่ กลับคืนทางเก่า กลับคืนทางเก่า ฮาริม มืด มืดแล้วเนาะ
มันเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ครับ
ครับพี่น้อง ฝากติดตามต่อไปด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ